สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ รู้สึกว่า จะมีอะไรที่หยกเลอะเยอะเหลือเกินนะครับช่วงนี้นะครับตระกูลหยกทั้งหลายนะครับดาบมังกรหยกกระบี่มังกรหยก พัดมังกรหยกนะครับกระบองมังกรหยกนะครับผู้หญิงมังกรหยก นะครับผมเสื้อเกราะมังกรหยกคือ everything is หยกนะครับเรื่องด้วยว่าเป็นคอแฟนหนังจีนอยู่แล้วนะครับเราก็ชอบเล่นนะครับจะมาสักกี่หยกกูเล่นหมดนะฮะนะครับในเมื่อผมเล่นหมดเนี่ยผมก็แนะนำเกมนะครับกระบี่มังกรหยกนะฮะแล้วมาลองรีวิวคร่าวๆดูกันว่าเป็นยังไง โอ้ มีอาชีพ ตามที่เห็นตอนแรกนะครับเทียนเหริน เทียนนักฆ่าว่ะ ธาตุไฟนะครับอาวุธเป็นมีดคู่โจมตีใกล้หรือไกลไกลใกล้แล้วก็คิดคอนเอาอันนี้เหมือนเตียวเซียนเลย เลือกสำนักธาตุน้ำธาตุงอใบงอใบงอใบ ก็ชอบเพลงเพลงค่อนข้างเพราะอยู่นะครับเทียนหวังนะครับแต่ว่าทุกท่านอาจจะไม่ได้ยินเพลงหรอกว่าผมจะรีนะครับแม่งอาจติดลิขสิทธิ์ได้เดี๋ยวซวย มีอะไรอ่ะบูตึง มีวิดีโอเปิดเรื่องด้วยเหรอ ใช้ธนูว่ะ ดอกท่อใช้สอนธนูนะครับตกลงเป็นสอนหรือว่าเป็นธนูอุ้ยใช้หอก ชอบเซียวเหยา เส้าหลินว่ะกระบองครับผม โอ้กระบองโจมตีใกล้สะท้อนด้วยนะครับพลองนะครับ จริงๆอยากเล่นนะแต่ว่า มือแพนด้าควันเขียวสำนักควันนะอ๋ออัญเชิญได้สายอัญเชิญสายอัญเชิญ เอาตัวนี้ได้ไหมอ่ะ ชื่อไม่ต้องตั้งเหรอ ฮะมีทหารบาดเจ็บงั้นเหรอ ท่านจอมยุทธกูไม่ใช่จอมยุทธกูเป็นนักบวช ช่วยแล้ว มาช้าไปบาดแผลของเจ้า โดนแทงขนาดนี้ ยังหล่ออยู่เลยนะครับรูปยังหล่ออยู่เลยนะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวค่อยก็หายคือหายไปจากโลกใช่ไหม โอเคประสกดูแลตัวเองด้วยนะนี่ประสกนิดหนึ่ง มาผมไปลองดูว่าเปิดเรื่องเป็นยังไงโอ้ ประสก โอ้เชี่ยโดนขึ้นมาฟัน รู้สึกว่า ประสก ไงเอาดิ ร่างทองว่ะ มันมีเป็นบัฟใช่ไหมเนี่ยผมไม่รู้ว่าบัฟอะไรด้วยนะ รู้แต่ว่ามันถึกมากนะครับ เดินหน้าต่อไป ไหวนะประสกท่านจอมยุทธในสุดท่านก็มาช่วยข้าเถอะ ได้เลยประสก เอามา อย่าเพิ่งตายอาตมามาช่วยแล้ว ไงล่ะ รู้สึกว่าสายตัวพระเนี่ยจะเป็นสายพวก สายแท้งอะตัวแท้งอะไรเงี้ย โอเคขอบคุณท่านจอมยุทธกับพี่จิวที่ช่วย พี่จัวที่ช่วยชีวิต ไม่ทำใหญ่พูดเกินไปแล้วนี่เป็นหน้าที่ของข้าน้อยเองนะ ไม่ทำไม่ต้องขอบคุณข้าขยายร่างได้ด้วยเมื่อกี้นี้ จากที่สายรับรายงานครั้งนี้ถูกล่อโจมตีหมดเป็นชายเป็นเพราะคนชุดดำอ๋อ บนภูเขา ต้องเรียกโคนันแล้วแหละถ้าคนชุดดำเนี่ยนะ โอเค ปะ เรามีข้าอยู่เนี่ยถ้าไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่ให้เจ้าต้อง ผิดหวัง ลงมาหาอุ้ยอาถิวอาตมา มึงปีนเขาเงี้ยเหรอ อาตมาโคตรเท่เลยศาสตร์ โอ้แม่งเท่ศาสตร์ มา อาตมาเทพคนลึกลับด้วยไม่รู้จักตัวตนนะครับ เดี๋ยวข้าฆ่าเจ้าเสร็จเนี่ยข้าก็จะอาจจะไปแล้ว
มากันพอดี เห็นพวกเจ้าสู้กันข้าก็อยากจะลองบ้าง
มีเสียงพากย์ด้วย งั้นประสก จะได้ลองเดี๋ยวนี้แหละ
เพื่อหนังสือเพียงแค่เล่มเดียวท่านยอมร่วมมือกับชาวอย่าพูดมากนะ
กูเตะ
มอบอูเต้าเต๋อจริงมา แล้วข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้า
งั้นเหรอ อาตมาต้องขอร่วงเกินท่านแล้วล่ะ กูขยายร่าง เอาดิกูดูดด้วยอะมา อาตมาไม่เป็นไรเลย ใครนะ มีใครมาเหรอ เอ้า มีคนฟันผ่ากลางเข้ามา อาตมาขอลาก่อย <laughs> โอ้ยโดน DSI ตามจับสินะ บอกแล้วให้หนีให้ดี ตื่นไม่รู้ว่าผ่านแค่ไหนด้วยนะครับนานมาก ปวดหัวจังเลยไม่มืดไปหมดเลยเจ้าเป็นยังไงบ้างตอบข้าสิลองลืมตาสิ ลองลืมตาอุ๊ย อาตมารู้สึกอาการแข็งตัวขึ้นที่กางเกง ไอ้ย่าเจ้าเจ็บหนักกันเลยเนี่ย ข้ารู้สึกเหนื่อยมากข้าต้องการให้เจ้าอุ้ม <laughs> จอมยุทธน้อยเจ้าชื่ออะไรนะเอาแล้ววะอ๋อเพิ่งใส่ชื่อเดี๋ยวนี้ชโย ธรรมาไอ้ฝัดมา เอาดิ ว้าวชื่อนี้พิเศษมากมีความหมายอะไรหรือเปล่า <laughs> ไม่อยากจะบอกความหมายเลยนะ ข้าชื่อว่าหน้าเหลินจินโอ้ยหน้าหลานเจินนะครับ หน้าจับทำหลานมากเลย อยู่อาศัยอยู่ที่เกาะวังโยอย่ากังวลไปเลยปะ ไม่กังวลหรอกข้ากังวลตัวเองนี่แหละว่าข้าจะล่วงเกินเจ้า ข้าไม่ไหวแล้วชโยธรรมะ <laughs> ตกลงมาจากก้าวหน้าผาร่อแรกใกล้ตายหญิงสาวลึกลับช่วยชีวิตข้าไว้นอนพักรักษาตัวมาหลายวันไปเจอผู้มีพระคุณเข้า แม่นางคนนี้คือ น่ารักจังเลยอ่ะหน้าหลานเจิน
ยังจำได้ว่าอยู่ๆเจ้าก็ตกลงมาจากฟ้าทำให้ข้าตกใจหมดเลย
เออ ครับ เจ้าตกใจที่ข้าตกลงมาหรือเจ้าตกใจที่ข้าไม่มีผมน่ะ <laughs> ตบหน้าอกเบาๆข้าขอตบหน้าอกเจ้าแทนได้ไหมอ่ะเจ้าตื่นแล้วเป็นห่วงแทบตายจัดไปครับ โอเค ตามภารกิจก่อนนะครับไปขอบคุณอินฟาง อ๋อแม่นางหน้าหลานเนี่ยบอกข้าหมดแล้วขอบคุณอินฟางที่ช่วยเหลือข้านะโอ้อีหน้าละอินฟางนี่คือผู้หญิงผู้ชาย ก็น่าอยู่นะเนี่ย อ๋อท่องเที่ยวไปทั่วบางทีไปบังเอิญเจอครับผม โอเคครับ ไปออกเดินทางกัน บินได้เหมือนกันเลยวะ บินได้เหมือนกับหยกหยกทั่วๆไปโอ้อันนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่จริงหน้าร้านเฉินเรียนเฉียนเรือน หัวหน้าเกาะข้ามาขอบคุณที่ช่วยชีวิตอ๋อไม่ต้องมาพิธีหรอก เจ้าแค่จับลูกข้าทำหลานก็ได้นะ ได้ครับ กลับไปเจอไม่น่าหลาน ไม่น่าเป็นหลานนะน่าเป็นคนสร้างเผ่าพันธุ์ให้เรา
เฮ้ย ช่วงนี้ท่านพ่อทำอะไรอยู่นะ
เออ
ดูลึกลับจัง
เออท่านพ่อเจ้ายืนอยู่บนเกาะตรงนั้นน่ะยืนอยู่เฉยๆด้วยนะ <laughs> โอเค โอเคครับส่งภารกิจไป ติดตั้งไปนะฮะ ไปออกกำลังกายสักหน่อยนึงนะ มา โอเคยืดเส้นยืดสายสักหน่อยนึงนะครับเดินดูรอบๆหน่อย หน่านี้ อะไรวะน่ะ หมวกฟ้าใบนี้เป็นของคนลุกลักนั่นวันนั้นนี่นาดูเหมือนว่ามันจะพัดตกนักขาลงไปไม่รู้ว่าโชคดีเหมือนข้าหรือเปล่านะ โอ้โอพวกนั้นอะไรกันนะ มีพวกโจรอยู่ด้วยงั้นเหรอโจรขวางทางโอ้ยโจรเยอะจังวะก็ขวางอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะ แล้วนี่มึงขวางยันโห มึงขวางเยอะไปละ มา เอาพองทุบทีเดียวตายโหงหมด อย่าเห็นว่าข้าหัวเหน่งๆเนี่ย ข้าเป็นเจ้าของวัดนะเว้ย ข้าเป็นเจ้าอาวาสวัดเจ้ารู้จักข้าไหมล่ะ เออเอาดิ เจ้าไม่รู้จักข้าใช่ไหมข้าเป็นเจ้าอาวาสจริงๆถ้าไม่ตายอะไรยังไง อู้ โอ้ว้าว ถ้าแรงมาก ก็แจ่ม เออมา ครับจบไปพวกมึงชโยธรรมาก็มา เอาดิวะ ไปลอยตัวนิดนึง ชวบ นี่มัน สถานที่ที่ข้าอุ๊ยใครน่ะ ต่อสู้พูด นี่ชื่อมึงหรือประโยคบอกแล้วบอกหน่อยต่อสู้พูดนี่คืออะไร อ๋อ ดูเหมือนว่าเจ้าขุนนะคือหัวหน้าโจรนะใช้กระบี่ที่คล่องแคล่วแต่กับเรื่องเลือกทางผิด อย่างนี้อาตมาต้องขอล่วงเกินหน่อยละถ้าเป็นพูดดี ได้เลยข้าพูดดีมากเพราะข้าเก่งไงล่ะ ไอต่อสู้พูด มึงชื่ออู้เหยียนเต้าไม่ใช่เหรอแล้วต่อสู้พูดคืออะไรวะ
ครั้งหน้าข้าต้องไปกับพี่หญิงเฟิงให้ได้
เรียบร้อยครับเดี๋ยวก่อนหน้าหลานเราตามมาด้วยเหรอ เอาหน้าหลานว่ะ ไปกับหน้าหลานที่ห้อง ว้าว ไปกับหน้าหลานในห้องงั้นเหรอ ปะ หน้าหลาน ไปกันในห้องกันเถอะ เราไปทำอะไรกันในห้องงั้นเหรอ แม่นางหน้าหลานคนนี้คือ พี่หยางเขาอ๋อพี่หยางมาหาพามาหาพี่หยางเวรกรรมตกมากับน้ำผาเหมือนกับเจ้าแต่ว่าเขาโดนลอบทำร้ายบาดแผลสาหัสกว่า โอเค ไม่ต้องปลอบข้าตอนนี้วรยุทธ์ข้าหมดกันแล้วนะกลายเป็นคนไร้ค่าไปแล้ว โอ้โห พี่ใหญ่หยางเจ้าอย่าคิดฟุ้งซ่านเลย เว้ยเราหมุนได้ด้วยวะ หมุนแล้วซูมได้ไหมซูมได้ไหม เราซูมไม่ได้หรอ แม่นางหน้าหลาน ความจริงแม่นางน่าจะจับพี่หยางของเจ้าเนี่ยลงพื้นแล้วเราไปนอนบนเตียงกันไหม ข้าว่ามันน่าจะดีกว่า หน้าหลานเจินระหว่างที่จากไปเนี่ยส่งสายตาให้กับเจ้าแล้วดึงคอเสื้อเจ้าเบาๆโอ๊ยนี่มันยั่วแล้วเว้ย เอ้ยไม่ไหวแล้ว ปะ ออกจากบ้านก่อนใช่ไหมทำกันนอกบ้านใช่ไหม ส่งสายตาให้กับเจ้าด้วยนะครับโอ้ย โอ้ยธรรมะธรรมะโอ้ยพุทโธพุทโธกระมังสังโฆ ปะออกจากบ้านแล้ว หน้าหลานเจิน
ช่วงนี้ท่านพ่อทำอะไรอยู่นะดูลึกลับจัง
มันนางหน้าหลานทำไมเมื่อกี้การระวังนี่คืออะไรน่ะ หลังเหลข้าว่าบาดแผลของเจ้าดีขึ้นมากแล้วแต่ไม่รู้ว่า เจ้าที่หลังภูเขาเป็นเพื่อนข้าได้หรือไม่เอาทำกันหลังภูเขาเหรอครับหน้าหลาน แผลภายในของพี่ใหญ่ยังไม่รักษาเลยต้องการสมุนไพรบางอย่างอ๋อการไปหาสมุนไพรคือเขาอ้างใช่ไหม แต่พ่อไม่ให้ไปเนี่ยอันตรายมากเจ้าต้องคิดให้ดีนะ ครุ่นคิดครุ่นคริสนะครับ ไม่นางหน้าหลานไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าหลังภูเขาเนี่ยมีผึ้งสังหารนะระวังนะ โอเคปะ บทนำทางออกยังมีเสมอ หาหมอฮูขอคำแนะนำเดี๋ยวข้าจัดการเองไม่นางหน้าหลาน หน้าหลานเราตามมาวะโอ้หน้าหลานเด็กน้อย มา หมอฮูผู้โด่งดัง มีวิธีรักษา พิษของผึ้งนักสังหารหรือไม่สีหน้าเย็นชาเลยนะ ข้าเนี่ยนะโคตรเก่งช่วยข้าด้วยเถอะ จัดไปครับ ดอกจิตแดงอยู่ไหนโอ้โหถามอินทงอีกนะฮะ เอาอีหน้าหลานไม่ตามเรามาเหรอ โอ้จิตถงก็น่าสนใจนะอินถง นะครับน่าสนใจอยู่ทำไมกูสนใจอะไรงี้วะ ไปกันเถอะ โอเคส่งภารกิจครับติดตั้งอุปกรณ์นิดนึงนะครับ ทำไมเลื่อนหายล่ะ นะครับนะฮะเรารีวิวคร่าวๆแค่นี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวเรามา ผมจะต้องไปทำภารกิจกันหน้าคุณหน้าหลานนะฮะผมว่า ผมก็ต้อง ไปเอา ผมก็ต้องไปเก็บดอกที่เป็นพิษมานะครับให้ ไอ้หยางที่อยู่บนเตียงกินนะครับพอหยางตายปุ๊บผมกับหน้าหลานเนี่ยจะได้สานสัมพันธ์ครอบครัวกันตรงนั้นนะครับโอเคผมจะไปหืนแล้ว <laughs> แค่นี้ก่อนนะครับคร่าวๆต้องบอกว่าเกมนี้นะครับ คาดว่านะครับน่าจะเปิดระบบนะครับประมาณวันที่23มีนาคมนะฮะก็สามารถไปลงทะเบียนกันล่วงหน้าได้นะครับเดี๋ยวลิงก์เนี่ยจะอยู่ใต้ลิงก์จะอยู่ใต้ description นะครับสามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ก่อนได้นะครับใครสนใจเกมแนวนี้เกมจีนแนวแบบนี้นะครับจัดไปได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคผมขอลาก่อย ผมจะไปหน้าร้านและข่าวล่าสุดคืออะไรไม่มีข่าวแล้วมึงขึ้นมาจะมาเขืออะไรบ๊ายบายเย้ เย้